สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ วันนี้เรามาเก็บเห็ดข้างทาง เข้าลึกไม่ได้หรอก มาดูนะหนาวมากเลยตอนนี้สี่องศาไปดูว่าเห็ดมีไหมนะคะ ตามเราไปดูเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้เรามาข้างถนนนะคะ มันจะมีแดดอยู่ช่วงนึงอะค่ะ เราก็เลยว่าจะมาเลาะดูว่ามันมีเห็ดให้เราพอได้เก็บไหม หนาวมากเลยค่ะ หนาวมาก น่าจะ สามสี่ องศาตอนนี้ ไปดูกันนะคะ โอ้มืดอีกแล้ว <laughs> เพื่อนๆดูเราเรามาเมื่อกี้มันยังมีแดดอยู่เลย ตอนนี้แดดสัปดาห์หนึ่งมีไม่ถึงสิบชั่วโมงอะค่ะ เพื่อนๆคะ โอ้ยนี่ไงนี่ไง เจออยู่ค่ะนี่ ได้เลยค่ะ คิดว่าจะไม่เจอเห็ดซะแล้ว หนาวมากเลย หาต่อค่ะ เราก็มองรอบๆตัวก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มองหาเห็ด เหมือนเราเห็นนี่นี่ไง นี่ไงจ้าเพื่อนๆ นี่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 ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห งามงามงาม อือหือ งาม ไม่เสียเที่ยวมาจริงๆ ใช้ได้เลย นี่จ้ะ งามเลยจ้ะ หาต่อจ้ะ เราต้องมองเล็งๆหน่อยนะคะ เพราะว่า เหมือนจะเห็น โอ้ยนี่ไง เพื่อนๆ โอ้ย เป็นบุญตาจริงๆเลยที่ได้เจอ จ้ะ โอ้ย งาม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 ค่ะงาม ขายาวเลยค่ะ ดอกเต็มสมบูรณ์เต็มที่เลยจ้ะ ตอนนี้เขาจะกับใบไม้นี่ก็ถ้ามองไม่สังเกตจะไม่เห็นนะคะ จะคล้ายกันมากเลยค่ะ อืม นี่จ้าเพื่อนๆ บานเลยค่ะ หนาวยี้ไม่มีใครมาเก็บเห็ดเลยค่ะ หนาวมาก เพื่อนดูเราเห็นดอกใหญ่ๆเลยแหละค่ะ โอ้ย เพื่อนๆค่ะ ถ้าเราไม่มาเขาก็ต้องเสียอยู่แล้วล่ะ ใหญ่ดีจริงๆ ที่เราทำอย่างนี้เราประคองดอกไว้นะคะ เราประคองไว้เพราะว่าเรากลัวดอกก็หักอะค่ะ หายอุ้ยนี่ไงดอกหนึ่ง ไม่ใช่สิมีอีกนี่ไง <laughs> หลบเลยเพราะว่าเขาหนาวค่ะ หนาว เดี๋ยวหาอีก นี่ก็นี่ก็มีค่ะ แต่ว่าเล็กอยู่ หาต่อ นี่จ้า เขี่ยเอาแล้วเนี่ยนี่ ถึงได้เห็น เขี่ยเอาค่ะ อุ้ยนี่ไง เห็นแล้ว <laughs> เพื่อนเห็นไหมคะ เห็นยากอยู่นะ นะ คิดว่าใบไม้เนี่ย ดูค่ะ โอ้ นี่ พยายามโผล่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้า อืม ดูนะ เพื่อนๆดูค่ะ นี่ดอกนี้ <laughs> ดอกนี้ดูดิ <laughs> ดู ดู <laughs> อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกรอง อู้ใหญ่เลยค่ะ นี่จ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง อู้ เยี่ยมเลย เพื่อนๆดู อู้ นี่ค่ะ บานเต็มที่แล้วค่ะ ข้างล่างก็น่าจะเยอะแต่เราไม่ลงไปค่ะ เรามาคนเดียว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ ดูนะ ข้างล่าง เป็นเนินเลยค่ะ แต่ว่าเราไม่กล้าลงไปค่ะ เรามาคนเดียว เรา เราขึ้นอยู่บนเขาเพราะว่าติดถนนค่ะ โห เพื่อนๆ เยอะเลยค่ะ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง มีเสียแล้วด้วยนั่น เสียดายจัง นี่ค่ะ โอ้ มาจักรยานนะคะ มาคนเดียว หนาวด้วย แต่ว่าเสื้อผ้าเต็มที่ค่ะ อุ่น นี่ดอกหนึ่งจ้า อุ้ยนี่ดอกเบลเลอร์เลย ไม่เห็นเขาเนี่ย <laughs> นี่จ้า เห็ดเยอะอยู่ค่ะ นี่จ้า นี่จ้าเพื่อนๆ อู้ เราไม่มีเพื่อนมาเราเลยไม่กล้ามาตรงนี้ค่ะ นี่ เสียดายแท้ นี่จ้า โดนน้ำเยอะ พรุ่งนี้ฝนจะตกอีกค่ะ ตกหนักเลยทีนี้ตกอีกหลายวันเลยค่ะ เราก็คงไม่ได้เก็บเห็ดค่ะจ้า หลายดอกเลยจ้า อิ่มน้ำเลยค่ะนี่ นี่จ้า อืม เขาอิ่มน้ำเลยค่ะ นี่ จะได้ <laughs> หนาวดีจริงๆ มาเลยค่ะเพื่อนๆ อู้ นี่นี่นี่ อยู่ในซอกเลยค่ะ บอกว่าหนาว เห็ดเขาหนาวค่ะ ขอหลบเลยค่ะ ขอหลบ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่จ้า เพื่อนๆดู ถ้ามีขี้กวางแล้วก็เห็ดเยอะเลยค่ะตรงนี้ เยอะจริงๆ <laughs> เขามากินก่อนเรา มากินก่อนเราอีก อุ้ย ขี้กวางเลย <laughs> ขอเอารอบๆแล้วกันนะ <laughs> แบ่ง โอ้ย นี่ก็ขี้กวาง แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน อืม แบ่งกันกินค่ะ กวางน้อย นี่ค่ะ เป็นดงเลยตรงนี้ เขาฉลาดนะ เขารู้ดีกว่าเราอีก <laughs> นี่จ้า โอ้ย ยืนตั้งนานมองไม่เห็นเห็ด <laughs> นิ่มนิ่มเห็ด น้ำเยอะค่ะ เมื่อวานก็ตกทั้งวัน เดี๋ยวมาอีกอาทิตย์นี้เนี่ย แล้วดูแล้วแดดน่าจะหายากแล้วค่ะ ก็จะมีแต่ฝนนะคะ แล้วก็อุณหภูมิก็ต่ำลงเรื่อยๆค่ะ พอต่ำลงมากๆแล้ว พอติดลบแล้วฝนตกวันนี้ก็จะกลายเป็นหิมะค่ะ อุ้ย นี่จ้า เก็บจ้า โอ้ยเขาขดเลยค่ะ <laughs> ขดเลยเก็บยากเลย ขดแล้วเก็บยากเลย เนี่ยมันป่นเลยค่ะ เก็บยาก เก็บยาก เพื่อนดู นี่ค่ะ เอ๊ะ หลบตามใต้ใบไม้ ก็ใต้ต้นบลูเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างๆก็ขึ้นค่ะ ข้างต้นสน ตรงนี้เยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกองก่อนทั้งนั้น นี่จ้า นี่จ้า นี่ค่ะ อยู่กระจายเลยค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวเอาถุงมาเอา อ๋อขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ